สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกัน เสาร์วันที่แปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พศก็มาพบกับพี่กับน้องพร้อมกับแนวทางเพื่อนบ้านเด็ดๆนะครับ ลาวพัฒนา ของหลวงพี่แขกนะครับ บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดครับแต่ว่าส่วนมากสิเข้าครับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับ จังใดพี่น้องก็ อย่าพลาดเด้อครับมื้อนี้ครับเด็ดคือกันครับ มื้อนี้มีเด็ดๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับ มีเลขสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัดออกมาเป็นสองตัวครับ แล้วก็มีตัวกันครับ มีกันมาพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็สิว่าโอ้คือหลายตัวแท้น้อมื้อนี้ครับ แต่ว่าให้เฮาเลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับมักชอบตัวใดหางใดเฮาก็เลือกเอาครับ ส่วนเลขสี่ตัวของหลวงพี่เพิ่นมื้อนี้เพิ่นให้มาก็มี เก้าเจ็ดห้าสาม ครับเก้าเจ็ดห้าสาม แต่ว่าพศบ่ได้ตัดเป็นเลขสามตัวให้ครับให้พี่น้องไปตัดเอาครับ ง่ายๆเนาะครับให้พี่น้องไปตัดเอา อาจจะเป็นเก้าเจ็ดห้าหรือ เจ็ดห้าสาม ก็ได้ครับให้พี่น้องไปตัดเอาเด้อครับ ส่วนเลขสองตัวที่หลวงพี่เพิ่นแยกมาให้แล้วแจงมาให้เรียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวกันพร้อมครับ ตัวเต็ง นะครับมีอยู่หกหางครับ ก็มีเก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าแปด ห้าสาม มีตัวกันอีกครับ ตัวกันก็เป็นน่าจะเป็นทั้งหมดเป็นเลขที่ ส่วนมากสิเป็นเลขเบิ้ลนะครับ มีสามสาม เก้าเก้า แปดแปดนะครับ สองเก้าและก็ศูนย์เก้าอันนี้เป็นตัวกันของเพิ่นครับพี่น้องครับ เอาจังใดพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อครับให้พี่เอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าหลวงพี่เพิ่นวิเคราะห์มาแล้วล่ะครับเลขชุดนี้ครับ เพิ่นวิเคราะห์มาแล้ว คือเพิ่นเน้นมาแล้วครับจนขีดให้ขีดเส้นใต้ให้แล้วคือ เก้าเจ็ดกับห้าสามนะครับตัวตัวเต็งตัวเน้นของเพิ่นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปลงทุนห้าน้อยก่อนก็ได้ครับก่อนที่ไปถึงลาวพัฒนาเพราะว่า ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกห้าลังมือนะครับ ไปเข้า ห้าน้อยนะครับ บ่ว่าสิเป็นพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับเข้าแตกถล่มทลายก็มีครับอันนั้นมันเป็นบางมือนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดพอสิมีกำลังนะครับพอสิมีกำลังสิสิเอาไปลงทุนได้หลาย หลายๆช่องทางหลายๆรอบก็ ให้เอาไป ลงทุนลองเบิ่งครับ แต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพศก็ขอ ย้ำว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ทางช่องครับ เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอครับ เอาให้พี่น้องไป เป็นแนวทางครับก็ดีกว่าเดานะครับพูดถึงว่า มีผู้ให้แนวทางมากก็ดีกว่าเดาถ้าเฮาเดาจะเฮาสิไปซื้อตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ เอาตามหลวงพี่เพิ่นนะครับถ้ามักถ้าชอบเนาะครับ ถ้าเฮาเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งว่าถ้ามันตรงกันครับ ตรงกันหรือตรงใจเฮาครับ ต่อไปลงทุนได้ครับพศก็ให้พี่น้องเบิ่ง วิวตอนเช้าๆนะครับมืดจังซี่ล่ะครับมืดๆครึมๆแล้วก็เต็มไปด้วยหิมะนะครับ เพราะว่า มันก็ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าหนาวของนอร์เวย์นะครับเมื่อวานนี่ลบยี่สิบสามครับ ลบยี่สิบสามมื้อนี้ก็ ลบสิบ แปดสิบเก้าองศานะครับช่วงเช้าๆและตอนตอนสายมาอาจสิ อาจสิร้อนขึ้นก็ได้ครับร้อนอยู่นี่ก็สิร้อนขึ้นประมาณองศาสององศาประมาณนี้หรือว่า อาจจะไปอยู่ที่สิบห้าองศาสิบสององศาก็ได้นะครับ รู้สึกว่าแตกต่างกับบ้านเฮาหลายนะครับอยู่นี่ครับ ออกไปไสมาไสก็ยากครับ พูดถึงบ้านเมืองเพิ่นอยู่แบบนี้ก็เงียบเงียบครับพี่น้องครับเงียบดี อยู่บ้านไผบ้านมันยิ่งวันวันอาทิตย์วันเสาร์นี่แทบสิบ่เห็นผู้คนเนาะครับนำถนนหนทางครับเห็นแต่อาจจะมีรถก็วิ่งอยู่มั่งครับเพราะว่า วันอาทิตย์อยู่นี่ ห้างส่วนมากก็ปิดครับนอกจากห้างใหญ่ๆอีหลีนะครับ บางหม่องก็ห้างใหญ่ๆอีหลีก็ปิดบางเมืองนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันครอบครัวของชาวนอร์เวย์นะครับเป็น เป็นวันครอบครัวของเพิ่นนะครับ เอาขอย้ำอีกเนาะครับ ทบทวนให้พี่น้องฟังอีกทีนึงก็เขียนไปนำก็ได้ครับเดี๋ยวพศก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเป็นช่วงๆคือกันครับ เลขสี่ตัวนะครับเขียนนำเลยพี่น้องครับ เก้าเจ็ดห้าสาม จับคู่สองตัวครับ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าแปด แล้วก็ห้าสามครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าแปด ห้าสาม ตัวกันนะครับ สามสาม เก้าเก้า แปดแปด สองเก้า ศูนย์เก้า ครับ อันนี้ก็เป็นตัวกันครับ หาลังเทื่อกับ ตัวกันครับมาได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพราะว่าตามที่พศเบิ่งเนาะหาลังมือนั่นโตกันแตกถล่มทลายครับห้าน้อยครับ ไปเข้าห้าน้อยกัน จัง งวดก่อนนะครับที่ที่ผ่านมาก็ไปเข้าห้าน้อยกันตรงๆเลยครับของหลวงพี่แขกเนี่ย เลขเพิ่นตรงเลยครับถ้าไปเข้าห้าน้อยก็ตรงๆถ้าออกลาวก็ออกตรงๆบ่ได้กลับนะครับ ก็ถือว่า คักเติบอยู่ครับของหลวงพี่แขกเพิ่นครับ พี่น้อง เอฟ ซี ลงทุนช่วง ช่วงใดๆก็เอาไปลงทุนลองเบิ่งนะครับ ห้าบาทสิบบาทครับเอาค่าปลาทูถ้าหลายขึ้นมาก็เอาค่าเนื้อย่างครับถ้าเฮามีอ่าพอมีกำลังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับ พี่น้องก็ บางคนก็บางครอบครัวก็สิยัง ไป สังสรรค์กับครอบครัวกับญาติพี่น้องกันอยู่นะครับ ครับตามธรรมเนียมของ ไทยเฮาเนาะครับ ไปมาหาสู่ไป สังสรรค์ไปปาร์ตี้กันไปครับแล้วแต่โอกาสนะครับ เขาในช่วงเทศกาลก็เป็นแบบนี้ละบ้านเฮาเนาะครับก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ดีครับ ไปไหว้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับปีใหม่ครับผู้ที่ ได้หยุดยาวๆก็มีนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อนึงเด้อครับ เลขสี่ตัวนะครับ เก้าเจ็ด ห้าสาม เก้าเจ็ดห้าสาม จับคู่สองตัว มีเก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าแปด ห้าสาม ตัวกัน สามสาม เก้าเก้า แปดแปด สองเก้า แล้วก็ศูนย์เก้าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับมักชอบชุดใดก็ลงทุนชุดนั้นครับพศก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคเฮาหมานร่ำรวยกันสุขผู้สุขคนครับ อยากให้รวยตามหลวงพี่เลขหลวงพี่เพิ่นเขาอยากให้เลขหลวงพี่เพิ่นเขาอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานกันครับ ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับที่เขามาให้กำลังใจครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้รวยๆเฮงๆสุขผู้สุขคนครับที่สำคัญให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการปีใหม่แล้ว ก็ให้พี่ให้น้องเฮารวยๆเฮงๆครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับโชคดีปีใหม่ครับ